สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านคิตตี้นะจ๊ะทุกคน โอเคก่อนจะไปรีวิวบ้านเราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะงั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ โอเค กดตรงนี้นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยก็แล้วก็กดตรงที่เซฟ ID จ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนสามารถเอาไปเดินได้ แอดมินกดโอเคเลยนะจ๊ะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดกันจ้า เป็นบ้านคิตตี้นะคะทุกคน โอเค ว้าวบ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมากนะ โอเคแอดมินขอกดออกเลยนะจ๊ะทุกคน เราก็เดินทางไปกันเลยจ้าโอ้ยวันนี้เราไม่บินไปนะจ๊ะ เราเดินไป ว้าวถึงแล้ว เป็นบ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่นะจ๊ะทุกคน โอ้โห สวยงามที่สุดเลย แอดมินชอบมากๆเลยค่ะทุกคน ว้าว เป็นบ้านคิตตี้นะจ๊ะวู้น่ารักมากๆเลย ว้าว โอ้โห สุดยอด สวยจริงๆจ้า โอเค แอดมินเข้าไปดูข้างในก่อนนะจ๊ะว่าข้างในอ่ะจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าอุ้ยตายแล้วไม่รู้เขาข้างในอ่ะแอดมินก็ไม่รู้เนาะ ว้าวไหนบันไดขึ้นโอ้ยตายแล้วแอดมิน นี่ไงทุกคน โอ้โห เป็นเจ้าของบ้านของเขาแอดมินก็ไม่รู้จักเหมือนกันเนาะตามแอดมินมาเลยนะจ๊ะโอ้ยตายว้าวถึงแล้วทุกคน โอ้โห สวยงามที่สุดเลยจ้า แล้วก็แบบมีปลูกดอกซากุระด้วย ข้างนอกก็สามารถยืนชมวิวได้สบายๆตามใจเราชอบเลยนะจ๊ะทุกคน เป็นกระจกหมดเลยนะจ๊ะ ว้าว เข้ามาข้างในน่ารักมากๆเลยจ้า เป็นบ้านคิตตี้นะจ๊ะ โอ้โห แอดมินชอบมากๆเลย โอเค แอดมินข นอนนิดนึงก่อนจ้า อุ้ยนอนไม่ได้ก็ไม่ต้องนอนไม่เป็นไร บ้านคิตตี้น่ารักสุดๆเลยจ้า ข้างในมีที่นอนแล้วก็มีทีวีด้วยนะจ๊ะ น่ารักมากๆ แล้วก็มีที่นั่งด้วยตรงนี้น่าจะเป็นแบบสามารถนั่งพักได้เห็นไหมน่ารักมากๆเลยจ้า ว้าว โอ้โห สุดยอดจริงๆ ที่นอนมีทั้งหมดก็ประมาณ3ที่4ที่นะจ๊ะ ตรงนี้ก็สามารถนอนได้เหมือนกันจ้า ว้าว ตรงนี้ก็สามารถนั่งพักได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยจ้า แอดมินแบบนานๆทีมาได้เห็นบ้านแบบนี้แอดมินชอบมากๆเลยจ้า ทำไมเตียงนี้มันนอนไม่ได้อะทุกคน โอเคไม่เป็นไรนอนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร บ้านของเรามีทั้งหมดแค่ชั้นเดียวเองนะจ๊ะทุกคน เสียดายมากเลยไม่มีห้องน้ำเลยเหรอ ว้าวแอดมินก็ไม่กล้า โอ้โห มันออกไปไม่ได้อะทุกคน เพราะว่ามันดูยากมากเลย อันไหนกระจกอันไหนจริงๆเนาะ แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค แอดมินเขาแบบเดินไปมั่วๆกัน โอเค ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ถ้าแอดมินผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยจ้า เดี๋ยวแอดมินก็พยายามไปหาห้องน้ำให้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าทำไมมันไม่มีห้องน้ำนะจ๊ะทุกคน อ๋อ มันออกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกระจกเนาะ ตรงนี้ก็ออกไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคทุกคนบ้านของเราคิดว่ามีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแอดมินจะ บินดูรอบๆอีกที่ก่อนว้าว สวยงามที่สุดเลย เป็นบ้านคิตตี้ของเราเนี่ยเอง มีทั้งหมดก็ สองชั้นนะจ๊ะ น่ารักหรือเปล่าจ๊ะทุกคน โอ้โห บ้านคิตตี้น่ารักมากๆเลย ว้าว โอเค แอดมินหาที่ลงก่อนนะจ๊ะ ลงตรงนี้แหละ น่ารัก ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตาม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย ถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า